วัสดี
สวัสดีจ้า
พบพ้อกันเช่นเดิมเช่นเคยครับผมกับช่องสองผู้เฒ่าพากิน Channel พาพี่พาน้องเฮามากินนำกันคือเก่าคือเดิมครับผม มีหยังให้กินแน่เนาะไปบ้านมื้อนี้
มื้อนี้กินลาบแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ลาบไข่มดแดงแซ่บๆค่ะ ลาบเนื้อค่ะขมๆแซ่บๆนำกันค่ะ แตงโมค่ะ
โม่เนาะบักม่วงสุกคือเก่า
มะม่วงสุกค่ะ องุ่น
องุ่นเฮาคือเก่าผักรวมๆเนาะพี่น้องมีฮอดลูกโดดแก้มพี่น้อง
พี่น้อง
ขนม
ขนมโบราณ
โบราณพี่น้อง บัก
ข้าวโป่ง
ข้าวโป่ง ครับผม
เดี๋ยวจะกินเฮาพี่น้อง
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ
มากินข้าว
พี่น้องปองปายเฮาเนาะสุผู้ทุกคนเนาะ ที่แวะมาเยี่ยมยามถามข่าวช่องสองผู้เฒ่า Channel จนยอด Subscribe ฮอด1,000 sub เนาะพี่น้องเนาะ ทางช่องสองผู้เฒ่าก็ขอขอบคุณพี่น้องปองปายเฮาสุผู้ทุกคนเลยพี่น้องที่เบิ่งแยงกันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังแรงใจให้กัน ครับผมก็ขอขอบคุณ ยอด Subscribe 1,000 sub นำเลยครับพี่น้อง สุผู้ทุกคนเนาะ ครับผม EP นี้ก็มาพี่น้อง กินข้าวกินน้ำนำกันคือเก่าคือเดิม ครับผมเมนูมื้อนี้ก็ทำเห็ดด้วยน้องเนาะ ต้องฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะ
อ่อนเอาพี่น้อง
เอาให้ฝนบ่ตกเนาะเอ้ย มาพี่น้องมา
มืดมันซื่อ
เตรียมกันข้าวเหนียวคือเก่า สองเท่าแบบ นี่แหละพี่น้อง ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะกูว่ากินดิบเนาะพี่น้องเนาะ คิดอยากอยู่แล้วพี่น้องมา
ก้อยไข่มดแดงก็มีพี่น้อง
พี่น้องกินแล้ว อยากกันแล้ว สู้ๆไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับครับ เด็ด อุ้ยซะ สุดยอด เขาก็ฮ้อนๆเนาะ ครับ เข้ากันเป็นยัง มาปีนี้ตกปีนี้มา มักกินหัวหอมแห้งน้องแบบ บางทีเนี่ยผมบ่ปานไหนเลยพี่น้อง เป็นน้ำเผาลง เด็ด เอามือเหรอครับ เอาเนื้อตัว ความเพิ่นอยากแก้ม เดี๋ยวคือว่าฮ้อนก็ฮ้อนบ่ ขอโทษขออภัยเลยพี่น้อง บ้านเฮาฮ้อนฮ้อน มาฮ้อนมาฮ้อน เอ้า ฝนบ่ตก เอ้า ฮ้อน
มายังครับ
ก็จะได้กินเองให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนะครับ นี่ ย่านคนได้กินอึ่ง จบ ยอดแล้วเนาะ งานบุญหลวงพ่อชำนิดเนี่ยพี่น้อง
พาไปเบิ่งหนัง
หนังนางสวรรค์มาลง ไม่เจอ ยืนแม่นหมอลำ 25
พาไปเหมารำวงพี่น้อง
วงก่อนยุค
ไปลองพันซับไปเหมารำวงนะพี่น้อง ไปนำกันบ่ ไปมื้อนี้ก็ได้หลายอยู่พี่น้อง ไข่มดแดง
รู้ฮะ ก็รู้ป่ะ
รู้
รู้
ไปบ่โดนหรอกพี่น้อง ฮู้แต่ว่าฮ้อนมันก็เลยกลับ
หมู่บ้านเนี่ย 2 โลครับ กับมื้อโลหนึ่งเป็นสาม
แดดคักอีหลีมื้อนี้
แดดสิไล่ฝนเหรอครับ จักมื้อแล้ว
นานแล้วเนี่ย
เทลงสิ
ไปขี่ชิงช้าสวรรค์บ่
ย่านเขาบ่หมุนหนอ
ครอบครัวเฮาก็พอแล้ว
ย่านสเตอร์เขาหลุด เนี่ยชวนไปถึงที่สาม
สามคนพ่อแม่ลูกจอง
เครื่องเขาน็อกทั้งสิ้น ดึงขึ้นบ่ของเขา
ก็สมัยเด็กน้อยไปขี่ม้าหมุน อันนี้ไปขี่คือสิบ่หมุนได้หรอมั้ง
มาครับ ปาดไป เครื่องเขาดีขึ้นเหรอ
เอาไว้แต่เล็กน้อยคือ เผ็ดอยู่เด้เนาะ เผ็ดอะไรสะระแหน่
ลองไง เอาเรื่องเผ็ด มาป่ายใส่มะม่วงจักบักนี่ก็จ้อย อื้อหือ มะม่วง
เผ็ด น้ำดอกไม้พี่น้อง มีทั้งเหลืองขมิ้น มีทั้งน้ำดอกไม้ เขียวเสวย
อยู่พี่น้อง บ่หมดหรอกมื้อ
เผ็ดกะ มันเขาก็บักม่วง อื้อหือ
คือว่าเด็ด มะม่วงมาตัดจังหน่อยพี่น้อง ฉ่ำๆ เลย
หวาน
อื้อหือ ยกเขาจังเลยครับ หอมหวานครับพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย
จะเป็นแซ่บ
บักขนมเพิ่นพะละเพิ่น ข้าวพองครับ
ข้าวโป่ง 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 กินจะค่ำไปนี่
เอาเลยพี่น้อง ข้าวโป่งบ้านเฮา
รุ่นใหม่ ใบเตย
หอม หอมใบเตย กรอบๆ
พอกิน ตอนนี้ถุงเสียมันกรอบ หลุดมือนี่ก็มุนเอฟ
มา อิ่มพี่น้อง ถือว่าเด็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมก็แซ่บๆ นำกันเนาะพี่น้องเนาะ EP นี้ขอขอบคุณพี่น้องป้องปายเฮาทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ ที่ติดตามถึงพันซับสไครบ์เนาะพี่น้องเนาะ ทั้งสองผู้เฒ่าก็ขอขอบคุณไว้ ณ โอกาสนี้ครับผม ก็ EP นี้ก็แซ่บๆ นำกันครับผม ก็ขอปิดคลิปไปส่ำนี้ พบกัน EP หน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า